สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาคือเก่า แต่วันนี้เป็นวันหยุด วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ มาอัปเดตกับข้าว แซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นไรเป็นเอียงกะ ก็ดูเอา แซ่บแซ่บ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก อ่ะ ขออนุญาตใส่ภาษาอีสานเด้อ อันนี้เป็นแจ่ว เป็นแจ่วปลาแดกบอง แซ่บๆ ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดบ่กินเด้อ อันนี้ก็สิเป็นปลา หมักเรียบร้อยแล้ว รอการทอด <coughs> แป๊บหนึ่ง ห้องก็จะประมาณนี้ นี่ ห้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> เพราะว่าห้องเช่าของคนใช้แรงงาน นี่ ปั๊บ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรวะเนี่ย ถ้าเป็นคนภาคกลางเขาจะเรียกอะไรวะ ลูกน้ำเต้าเหรอ น้ำเต้าเหรอ หรือไง ถ้าเป็นคนภาคกลางเขาก็ชื่อน้ำเต้า ไอ้นี้กับไอ้นี้ ไอ้นี้กับไอ้นี้ มันจะกินเข้ากัน มันสิกินเข้ากันสำหรับผมเด้อ อันนี้ก็คือกัน เนี่ย ไอ้นี้ ไอ้นี้ นี่ มันสิกินเข้ากัน เพราะว่ามากินกับแจ่ว กับป่นกับแจ่วน่ะ แซ่บ ส่วนตัวผมเด้อ ส่วนใครไม่กินก็ไม่ว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูใหม่อีกรอบหนึ่ง มา ต่อ ต่อ จากเมื่อกี้ แซ่บๆ นำกัน นี่ โอ้ย เดือดเดือดฮ้อนๆแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้วแป๊บเดีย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 ว แซ่บๆ โอ้ ขึ้นฟ้าขึ้นหมอกเลยเว้ย ต้องบอกจังซี่ก็ว่า มนุษย์ ความมักความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มนุษย์ทุกคนมัน โดดเด่นที่ความต่างก็ว่ากันไป บางคนก็อาจสิมักป่นมักแจ่ว มักผัดมักทอดก็ว่ากันไป เราอย่าไปว่ากัน มักแนวไหน ก็ว่ากันไปตามนั้นนะ บางคนชอบน้ำพริกบางคนอาจจะชอบผัด ชอบทอดชอบ หลากหลายทุกคนโอเคเดี๋ยวมาว่ากัน ส่วนสำราญ กะข่อยมักแนวนี้ นี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวว่ากัน มันต้องแซ่บแล้ว โอ้ยก็มาดิครับ ครับ อันนี้เรียบร้อย เหลืออีก2ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค หลังจากเรียบร้อยทุกอย่าง มากิน ซับซับ เปลี่ยนกะเรียบร้อย ไปอีกทีก็คือเย็นนี้ ข้าวเหนียว2กระสอบ เจียวปลาร้าบอง อันนี้เป็นนึ่งนะ นึ่งปลาหวาย นึ่งปลาหวาย ผัก ต้ม คนไทยเขาเรียกอะไร น้ำเต้าเหรอ นี่แหละ แต่ว่า ถ้าบ้านผมเขาเรียกไอ้ บักน้ำ บักน้ำ ลูกน้ำ บักน้ำ บักน้ำ กินกับ ป่น กินกับแจ่ว กินกับน้ำพริกอะ เอา นี่ ไอ้นี่ กับไอ้นี่ ไอ้นี่ กับไอ้นี่ ไอ้นี่คือนึ่ง ไอ้นี่คือทอด นี่ ไอ้นี่คือทอด ทอด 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 เดี๋ยวจะบอกว่าไอ้นี่ ไอ้นี่ มันก็อันเดียวกันนี่หว่า มันไอ้หวายเหมือนกัน มันเหมือนกันจริงอยู่ แต่ ไอ้นี่คือนึ่ง อันนี้คือทอด ให้ดูภาพรวมๆ นี่ จะหาว่านั่น ไอ้นี่ คือนึ่ง ไอ้นี่คือทอด ไอ้นี่ ไอ้เหนียว ไอ้นี่ ไอ้แจ่ว ไอ้นี่ ผัก ไอ้น้ำ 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 <laughs> โอเค เอา แซ่บๆ นำกัน บ่ว่ากันดอก บ้าๆ บอๆ ตามภาษาเรา โอเค ครับ